โอสวัสดีครับท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ doubutsu sentai zyuohger ครับโดยหุ่นที่เราจะรีวิวในวันนี้ครับคืออาวุธประจำตัวของ Wild Zyuoh King คิวคุมะเองนะครับหุ่นพลังหมีที่สามารถแปลงร่างเป็น Kuma Axe ขวานสุดทรงพลังได้ครับซึ่งคิวคุมะและก็ Kuma Axe สามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับอ่านี่ก็จะเป็นกล่องของตัวคิวคุมะนะครับซึ่งคนถือก็จะกลายเป็น wild zyuoh king เรียบร้อยนะครับอยู่ในโหมดขวาน Kuma Axe ตรงนี้นะครับผมอ่าก็เป็นหมีสีน้ำตาลธรรมดานะครับอ่าส่วนตรงนี้กลับเป็น Zyuoh Eagle เรียบร้อยแล้วอ่าข้างบนก็จะเป็นตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกครับว่าสามารถรวมร่างยังไงได้บ้างนะครับอ่ากล่องก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะงั้นดูของข้างในกันดีกว่า ของข้างในครับแน่นอนเป็นอาวุธเนอะก็เท่านี้เลยครับมีมาให้แบบนี้เลยก็จะเป็นบล็อกเล็กๆเหมือนเดิมที่เราเคยเห็นกันนะครับเหมือนกับคิวคิรินแล้วก็คิวโมกุระนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเหมือนกันเพราะงั้นเครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับแบบสามารถแปลงร่างเป็นอาวุธได้เนอะแล้วก็ถ้าเกิดเห็นกันครับก็จะเป็นเรื่องเรื่องตัวของที่พับครึ่งพอดีของตัวหมีนะครับเพราะงั้นวิธีการแปลงร่างจากคิวเป็นหุ่นเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเดาออกแล้วล่ะจับแล้วก็บิดเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับคิวคุมะนะครับซึ่งโอเคถามว่ามันดูดีไหมก็ก็เหมือนตัวอื่นครับเหมือนอาวุธตัวอื่นไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษนะครับแต่คิวคุมะเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อยในเนื้อเรื่องก็คือคิวคุมะครับเป็นคิวที่อยู่บนโลกอยู่แล้วแล้วก็เป็นขวานธรรมดาปักอยู่ทีนี้ตอนไวจูโอคิงสู้เนี่ยครับผมจำไม่ได้ว่าสู้กับตัวอะไรทำไมไปเจอขวานแต่ก็แบบเห็นขวานปุ๊บไปหยิบมาและขวานนั้นเนี่ยก็กลายเป็นคุมะ X ทันทีนะครับผมทำให้เราได้คิวคุมะเข้าปาร์ตี้และเข้ามาช่วยสู้นะครับอ่าเป็นแบบนี้โดยจุดขยับของ คิวคุมะครับก็จะมีคือ ใช่ครับขยับได้แค่นี้แหละครับซึ่งในเรื่องนี้เจ้าตัวก็เวลาออกมาก็จะขยับแบบนี้แล้วก็อาจจะเอาหางชนบ้างหรือเอาหัวชนบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นท่าโจมตีนะครับอ่าส่วนวิธีการแปลงร่างเป็นอาวุธครับแน่นอนง่ายสุดๆนะครับอย่างแรกเลยเห็นตรงนี้ไหมครับเราเอาลงฟึบมันจะเป็นที่จับแล้วก็ดันขึ้นชึบ เท่านี้ครับ Kuma Axe ก็จะแปลงร่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับแบบนี้ง่ายๆเลยทีนี้มาถืออาวุธกันดีกว่าคนนี้ถือครับแน่นอน ต้องเป็น นี่เลย อ่า Y Duo King นะครับผมแล้วก็สื่อให้กับ Y Duo King ครับแบบนี้ชึบเท่านี้ครับการติดตั้ง Kuma Axe ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวผมดันลงนิดนึงอ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโดย Kuma Axe ครับก็จะเป็นหนึ่งในขวานที่ทรงพลังมากๆนะครับสามารถใช้ทุบสามารถใช้ฟาดสามารถใช้ตีฝ่ายได้อย่างง่ายดายนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าจะแรงที่สุดของเหล่าจูโอเจอร์ในตอนนี้แล้วนะครับอ่าโดย Kuma Axe ครับในรูปแบบของเล่นเนี่ยมีข้อเสียหลักๆอยู่ข้อเสียหนึ่งเลยจะเห็นนะครับว่าพอผมถือแบบนี้เนี่ยขวานมันจะเอ็นมาข้างหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ครับขวานผมตรงนี้ที่จับมันเอ็นไปแบบเอ็นไปเลยนะซึ่งวิธีการแก้ไขคือผมจับแบบนี้ครับทำให้มันเอ็นกลับมาแล้วก็รอให้มันกลับมาตรงนะครับผมเพราะงั้นคนจะเล่น Kuma Axe ระวังด้วยนะครับถ้าเกิดถือนานเกินไปตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะงอได้นะครับอ่ะ แบบนี้นะซึ่ง โอเค ซึ่งเรื่องของการถือครับก็แน่นอนสามารถถือแล้วก็เหวี่ยงกันได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องของท่าไม้ตายครับ แน่นอนว่าเป็นขวานนี้ก็ต้องมีท่าไม้ตายเนอะท่าไม้ตายครับเป็นท่าที่เรียบง่ายมากๆครับ มีชื่อว่า Kuma X Duo Impact นะครับ จะเป็นท่าที่ wild zyuoh king ครับจะชาร์จพลังไว้ที่ขวาน แล้วก็วิ่งเข้าไปทุบอีกฝ่าย ตุ้มหนึ่งทีให้ระเบิดนะครับผม อันนี้เป็นท่าไม้ตายสุดเรียบง่าย แต่ว่าแรงมากๆนะครับในเรื่องอ่าซึ่งขวานตัวนี้เนี่ยคนถือนอกจากจูโอคิงอ่านอกจาก Wild Zyuoh King เนี่ยจะมีคนถือได้อีกคนหนึ่งครับคือจูโอ ไว เพราะจูโอ ไว เนี่ยก็เป็นหุ่นที่มีแรงค่อนข้างเยอะเนอะเพราะนั้นก็สามารถถือได้เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องเราจะไม่เคยเห็นจูโอคิงถือ ซึ่งผมมองว่าจูโอคิงอาจจะแรงเยอะไม่พอในการยกขวานอันนี้ขึ้นมานะครับอ่าโอเคครับ ซึ่งคุมะ X ก็จะมีเท่านี้เลยครับกับขวานพลังหมีนะครับซึ่งก็หลักๆแล้วก็เหมือนกับตัวอื่นครับอาวุธอื่นเลยแปลงร่างง่ายเล่นง่าย ตัวอันนิดเดียวราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ใช้ถือเป็นอาวุธแค่นั้นหลักๆนะครับอ่าโอเคครับแล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับมีเท่านี้เลยครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย